สาวสเปนคนนี้เธอมีชื่อว่าวิเวียน ซึ่งเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับเพื่อนๆของเธอ ซึ่งพวกเขานั้นได้เดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่และเชียงราย เพราะว่าพวกเขาอยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิต และอาหารของเมืองไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ ตัวของพวกเขาจะพูดถึงที่เชียงใหม่และเชียงรายว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตาม ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของวิเวียนเธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้ามืด และเธอได้บอกว่าวันนี้พวกเราทุกๆคนกำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่ เพื่อไปที่วัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่นั่น หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้พากันขี่รถ และเดินทางไปที่ตัวเมืองของเชียงใหม่ และในระหว่างทาง พวกเขาก็ได้พากันแวะร้านสะดวกซื้อ เพื่อมาซื้อกาแฟและของกินกันนิดหน่อย ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดแล้ว ซึ่งนั่นก็คือวัดกู่คำ จากนั้นนะครับ พวกเขาจึงได้เข้าไปเที่ยวชมภายในวัดแห่งนี้ พวกเขาบอกว่าที่นี่มันดูสวยมากๆ ต่อมาเมื่อเที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันไปซื้อของกินมาจากร้านสะดวกซื้อเพื่อมาเป็นอาหารเช้า พอกินเสร็จแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้พากันไปนั่งรถทัวร์เพื่อพากันเดินทางมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองของเชียงราย และในระหว่างทาง พวกเขาก็ได้เจอกับแบบจำลองของนครวัด พวกเขาบอกว่ามันดูเหมือนนครวัดของที่กัมพูชามาก ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้พากันเดินทางมาถึงที่โรงแรมแล้ว พอเช็คอินและเก็บสัมภาระเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ได้พากันเดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อมาทานอาหารเที่ยง พอเข้ามานั่งภายในร้าน พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้สั่งอาหารกันมาคนละหนึ่งอย่าง พอได้ลองกินแล้ว พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ เมื่อกินเสร็จแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้ไปขอถ่ายรูปกับเจ้าของร้าน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พากันเดินทางกลับมาที่โรงแรม ต่อมาพอกลับมาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและได้ออกมาจากโรงแรม วิเวียนเธอบอกว่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งของเชียงราย โดยการเช่ามอเตอร์ไซค์เดินทางไปที่นั่น พอเช่ามอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนสะพานแห่งหนึ่ง เพื่อจะเดินทางไปที่วัด ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดแล้ว ซึ่งนั่นก็คือวัดร่องขุ่นหรือว่าวัดสีขาว ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติ จากนั้นนะครับ วิเวียนกับเพื่อนๆของเธอ ก็ได้พากันไปเดินเล่นและเที่ยวชมภายในวัดแห่งนี้ ซึ่งพวกเขาบอกว่าที่นี่มันดูสวยมากๆ และมันก็มีประติมากรรมเจ๋งๆมากมาย พอเดินชมกันมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้เดินทางกันมาที่อุทยานพระพิฆเนศ จากนั้นจึงมาต่อที่น้ำตกของวัด ต่อมาเมื่อเที่ยวชมเสร็จแล้ว วิเวียนกับเพื่อนๆของเธอ ก็ได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในร้านแล้ว วิเวียนกับเพื่อนๆของเธอ ก็ได้พากันเข้าไปเที่ยวชมบรรยากาศของคาเฟ่แห่งนี้ เธอบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก และมันก็ดูแฟนตาซีสุดๆ จากนั้นนะครับ เธอจึงได้ไปหาโต๊ะนั่ง และได้สั่งของหวานกับเครื่องดื่มมากิน หลังจากที่เมนูมาเสิร์ฟแล้ว เธอจึงได้ลองกินดู เธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ พอกินเสร็จแล้วนะครับ วิเวียนเธอก็ได้ไปหาที่ถ่ายรูปภายในร้านคาเฟ่แห่งนี้ หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้พากันเดินทางมาที่วัดห้วยปลากั้ง หลังจากที่มาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้พากันไปเดินเที่ยวชมภายในวัดแห่งนี้ ในเวลาต่อมา พอตกเย็นแล้ว วิเวียนกับเพื่อนๆของเธอ ก็ได้พากันเดินทางมาที่ตลาดกลางคืนในบราซ่า พอเข้ามาภายในตลาดแล้ว พวกเขาก็ได้พากันแวะเข้ามาที่ร้านขายโรตี เพื่อมาซื้อโรตีไปลองกินดู พอได้โรตีมาแล้ว พวกเขาจึงได้มาลองชิม พวกเขาบอกว่ามันอร่อยมากๆ โรตีกับนูเทลล่าเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลย จากนั้นนะครับ วิเวียนเธอจึงได้ไปสั่งอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยเธอได้สั่งข้าวซอยและข้าวผัดสับปะรดมากิน พอได้ข้าวซอยมาแล้ว เธอจึงได้นำข้าวซอยไปแบ่งกับเพื่อนๆ พอเธอได้ลองกินแล้วนะครับ เธอก็บอกว่าข้าวซอยมันอร่อยจริงๆ ต่อมาในระหว่างที่เธอกำลังกินอยู่นั้น ข้าวผัดสับปะรดก็ได้มาเสิร์ฟ พอเธอได้เห็นกับเมนูนี้ เธอก็ดูตกใจมากๆ เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยสุดยอดไปเลย ไม่นึกว่าข้าวผัดกับสับปะรดมันจะเข้ากันได้ขนาดนี้ ต่อมาพอเธอกินข้าวเสร็จแล้ว เธอก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางกลับมาที่โรงแรม ในวันต่อมา เธอก็ได้มาแต่งตัว หลังจากนั้นจึงออกมาจากโรงแรม และเธอได้เดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อมาหาอะไรดื่มสักหน่อย พอเข้ามาภายในร้าน เธอก็ได้สั่งกาแฟและชาเขียวมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าชาเขียวรสชาติใช้ได้เลย แต่กาแฟมันหวานไปหน่อย หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้ออกมาจากร้าน และแฟนหนุ่มของเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าที่คอของเธอในตอนนี้มีผื่นขึ้น ซึ่งน่าจะเกิดจากที่เธอไม่ถูกกับอากาศร้อนของเมืองไทย ต่อมาวิเวียนกับเพื่อนๆของเธอก็ได้พากันเดินทางมาที่วัดถ้ำปลา หลังจากที่เข้ามาภายในวัด พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้พากันไปเดินเที่ยวชมภายในวัดแห่งนี้ ซึ่งพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าที่นี่มีลิงอาศัยอยู่กันเยอะมากๆ พอเดินเที่ยวชมกันมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้เจอกับถ้ำของวัด พวกเขาเลยได้เข้าไปสำรวจภายในถ้ำของวัดแห่งนี้ หลังจากที่เที่ยวชมกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันเดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง พอเข้ามาภายในร้าน พวกเขาก็ได้ไปสั่งเครื่องดื่มและของหวาน พอได้มาแล้ว พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้พากันออกมาจากร้าน ในเวลาต่อมา พอตกเย็นแล้ว วิเวียนกับเพื่อนๆของเธอก็ได้พากันเดินทางมาที่วัดล่องเสือเต้น พอพวกเขามาถึง พวกเขาก็ได้พากันไปเดินเที่ยวชมภายในวัด พวกเขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้ถูกตกแต่งไปด้วยสีน้ำเงินสลับกับสีทอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยมาก ต่อมาพอเที่ยวชมกันเสร็จแล้ว วิเวียนกับเพื่อนๆของเธอก็ได้พากันเดินทางมาเที่ยวร้านคาเฟ่แมว เพื่อมาหาอะไรดื่มและเล่นกับแมวของที่นี่ พวกเขาบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่อร่อยมาก และแมวของร้านนี้ก็น่ารักทุกตัวเลย ในวันต่อมา พวกเขาก็ได้พากันเดินทางออกมาจากตัวเมืองเชียงรายแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้พากันนั่งรถตู้เพื่อเดินทางไปที่ภูเก็ต ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้มาถึงที่ภูเก็ตแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้พากันมาอยู่ที่บ้านนกเขาสกีรีสอร์ท วิเวียนเธอบอกว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะไปล่องเรือเพื่อไปเที่ยวชมธรรมชาติและบรรยากาศของแม่น้ำที่นี่ พอพวกเขาได้ไปนั่งเรือกันแล้ว เรือก็ได้พาพวกเขาล่องเรือไปเที่ยวชมธรรมชาติและภูเขากับแม่น้ำของที่นี่ พวกเขาบอกว่าธรรมชาติของที่นี่มันดูสวยงามมากจริงๆ ภูเขาเขียวขจีและแม่น้ำที่มีสีฟ้า มันช่างเป็นธรรมชาติที่เหนือจินตนาการมากๆ และเรื่องราวของพวกเขาก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ